สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Love Lisa มีคนตั้งคำถามเรื่องเพลงของลิซ่าพ่อหนุ่มตั้งคำถามเกี่ยวกับแนวเพลงใหม่ของลิซ่า เขาน่าจะไม่ชอบแนวเพลงใหม่ของลิซ่า เขาบอกว่าผมรู้สึกว่าเพลงลิซ่าที่ออกมาหลังจากทำเพลงเดี่ยว มันดูยังไงดีอะพูดไปกลัวโดนดราม่าอีก เอาเป็นว่า มันเบาลง มันไม่ติดหู มันไม่ค่อยจะทำให้ติดหูมากขนาดนั้น เพลงที่ยังอยู่ในแบล็คพิงค์เพลงลาลิสา มันติดหูมาก ในหัวผมฟังเพลงทั้งวันก็ไม่เบื่อ แต่เพลงใหม่ของลิซ่า มันฟังซ้ำแล้วมันเบื่อได้ และเพลงใหม่ของโรเซ่ มันสนุกมันเข้าถึง ผมฟังซ้ำแล้วไม่เบื่อ เพลงลิซ่ามันดูไปแล้ว อาจมากกว่ามั่ง ใครเป็นแบบเหมือนผมบ้าง แต่สุดท้ายนี้ ผมก็ยังจะคอยฟังเพลงของลิซ่าเหมือนเดิม ไม่ได้จะโจมตีลิซ่าแต่อย่างใด ยังรอชมผลงานเพลงใหม่ของลิซ่าตลอดครับ มาดูคอมเมนต์ที่หนึ่งกลับกันค่ะ เราไม่ชอบเพลงลิซ่าตอนอยู่ วาย จี เลยค่ะ มันนี่พอไหว แต่ลาลิสานี่คือ ไม่เข้าหูเลย แต่พอออกโซโล่เดี่ยว เราชอบเพลงมาก ไว้ที่แตกต่าง ไว้ที่ฉีกออกไปโดยเฉพาะ New Woman กับ Moonlit Floor ติดหูมาก ร้องตามได้ ในส่วนเพลงของ Rockstar นั้น ตอนแรกๆรู้สึกเฉยๆ แต่พอ Rockstar มาทำ State มันดีมากค่ะ นานาจิตตังค่ะ มาต่อคอมเมนต์ที่สอง ผมชอบลิซ่ามาก รักลิซ่า ดูลิซ่าด้วยความภูมิใจตลอด ผมรักลิซ่าในสิ่งที่เขาเป็นเขา รอดูผลงานและให้กำลังใจตลอด นี่แหละความสุขของผมครับ มาต่อคอมเมนต์ที่สาม เพลงของลิซ่า ผมฟังซ้ำบ่อยๆ ก็ไม่ได้รู้สึกเบื่ออะไร เพลงอื่นๆก็เหมือนกัน คอมเมนต์ที่สี่ ชอบลิซ่ามาก รักลิซ่าดูลิซ่าด้วยความภูมิใจตลอด แต่ถ้าฟังเพลงที่ไม่ชอบก็ไม่ฟังเลย พอฟังอีกครั้งก็ไม่ชอบค่ะ คอมเมนต์ที่ห้าคือผมกลับชอบเพลงใหม่สามเพลงตอนที่ออกจาก วาย จี มากกว่า เพลง New Woman คือชอบที่สุด อาจจะด้วยไม่ได้ชอบเพลง แนวเคป๊อปมากขนาดนั้น แต่ก็ชอบแบ็คพิงค์ส่วนใหญ่ผมฟังสากลทุกแนว พอได้ฟังเพลงใหม่สามเพลงของลิซ่าเลยชอบมากกว่า สมัยที่สมาชิกแต่ละคนออกโซโล่ตอนอยู่ วาย จี ชอบ On the Ground ของโรเซ่ที่สุด สุดท้ายมันเป็นเรื่องของความชอบของแต่ละคน คอมเมนต์ที่หก เพลงไม่ค่อยมีคำที่ติดหูง่ายแล้วเนื้อเพลงก็เป็น story ที่ไม่ได้เข้าถึงชีวิตของทุกเพศทุกวัย แต่เราก็ว่าไพเราะค่ะ มันขึ้นอยู่กับความชอบส่วนบุคคลด้วย ส่วนตัวเราชอบเพลงที่ฟังง่ายๆค่ะ ถ้าเป็นฝั่งเคป๊อปเราชอบเพลงของ NewJeans เป็นพิเศษ ฟังง่ายดี คอมเมนต์ที่เจ็ด ฟังเพลงสากลทุกแนว แต่ไม่ได้เป็นแฟนเคป๊อปขนาดนั้น จะฟังแค่ผ่านๆ แต่เพิ่งมาชอบและติดตามลิซ่าตอนออกเพลงเดี่ยว ชอบทั้งสามเพลงที่น้องทำออกมาค่ะ ตามไปฟังเพลงเดี่ยวของน้องสมัยที่น้องอยู่ใน วาย จี ฟังแล้วเฉยๆค่ะ สรุป มันแล้วแต่รสนิยมการฟังเพลงของแต่ละคนค่ะ คอมเมนต์ที่ แปด เรื่องของความชอบมันเป็นเรื่องปัจเจกค่ะ อย่างเราไม่ค่อยชอบเพลงลาลิสา แต่ชอบฟัง Money มาก พอน้องปล่อย Rockstar ออกมา ฟังตอนแรกๆก็ชอบนะ แต่นานไปก็เบื่อ ไม่ได้ติดอยู่ในใจนาน ตอนนี้ก็เหลือแค่ ฟังแค่เพลง New Woman และ Moonlit Floor ส่วนเพลง Rockstar นั้น เรามองว่ามันเน้น performance ที่โชว์ในวิกตอเรียนั่นแหละ อันนั้นดีมากเลย ส่วนเพลงของเจนนี่ เราก็ฟังแค่ You and Me ส่วนเพลง Apathy นั้น ดังแบบตุ้มเลย ฟังบ่อยติดอยู่ในหู และ collab กับบรูโน่มา คือใช่เลย คนเรามีสิทธิ์เลือกฟังในสิ่งที่ชอบค่ะมันไม่แปลกค่ะ คอมเมนต์ที่ เก้า ความชอบมันแล้วแต่คนฟัง อันนี้เข้าใจได้ เพลงลิซ่าตอนอยู่ วาย จี กับตอนนี้ต่างกันเยอะเลย บางคนชอบแบบเก่าเพราะติดหู บางคนชอบแบบใหม่เพราะอาจกว่า ส่วนตัวชอบแบบผสมกัน ชอบที่สุดก็ยังคงเป็น Money ตอนนี้ก็ชอบ Moonlit Floor คอมเมนต์ที่ สิบ ความชอบใครความชอบมันครับ แต่เราชอบเพลงใหม่สามเพลงมากกว่า เพลงลาลิสา Money เป็นแนวเพลง present ตัวเอง ขายได้เฉพาะกลุ่มแฟนคลับ คือถ้าออกจากค่ายแล้วได้เพลงแบบนั้นก็ไม่ต้องออกดีกว่า New Woman Moonlit Floor ดีกว่าเยอะมากๆ เนื้อเพลง beat ต่างๆดีกว่าเยอะ คอมเมนต์ที่ สิบเอ็ด มันก็ไม่ผิดและมันก็ไม่ได้ถูกนะ มันเป็นเรื่องปกติ คอมเมนต์ที่ สิบสอง ทุกอย่างบนโลกใบนี้มีทั้งคนชอบและคนไม่ชอบเป็นเรื่องปกติ คอมเมนต์ที่ สิบสาม น้องลิซ่ายังมีเวลาในการทำเพลงอีกเยอะอยู่ เพราะมีค่ายเป็นของตัวเองแล้ว ชอบเพลงที่ออกมาทำเองมากกว่าตอนที่อยู่กับ วาย จี ด้วยซ้ำไป เพราะสามารถทำออกมาได้หลากหลายแนวมากกว่า รอดูต่อไปในอนาคต คงมีสักเพลงที่ถูกใจกันบ้างล่ะ คิดว่าตอนนี้น้องกำลังลองอะไรใหม่ๆอยู่ แบบนี้ดีแล้วอยากจะทำอะไรก็ทำ ไม่กดดันตัวเองมากเกินไป ไหนๆก็ออกจากงานแล้ว เราเป็นแฟนคลับลิซ่าให้กำลังใจดีกว่า บางคนก็อย่ารีบเกินไปดิ จะทำให้ดังตอนนี้ให้ได้ ต้องให้มันดังเปรี้ยงในระดับโลกเลยทันทีเลย ศิลปินระดับโลกหลายคนยังทำกันไม่ได้ด้วยซ้ำไป ต้องให้เวลาลิซ่าด้วยดิ คอมเมนต์ที่ สิบสี่ กลับกันเลยจ้า เราชอบเพลงที่ลิซ่าออกมาทำเองทั้งหมดเลย ที่ปล่อยออกมาสามเพลงนี้ อย่าง Rockstar ที่หลายคนอาจจะมองว่าเป็นเพลงเฉพาะแนว แต่เราว่าเนื้อร้องจังหวะดนตรีมันย่อยง่ายมากๆเลยนะ ส่วนเพลง New Woman ก็มีความแปลกใหม่ดี มีท่อนทั้งภาษาอังกฤษและภาษาสเปน และได้มีคนมา collab ด้วย คนฟังแรกๆอาจจะช็อต feel ไปหน่อย แต่พอฟังไปเรื่อยๆก็ get เลย และเพลง Moonlit Floor นี้ แทบจะเป็นเพลง taste ของตลาดสากลเลย เพลงก็กำลังทำหน้าที่มันอยู่ ตอนนี้ก็กำลังกลับเข้าชาร์ตระดับโลกไต่ขึ้นมาได้ ขณะเพลงไม่ได้รับการโปรโมท ไม่มี เอ็ม วี แต่ก็มีกระแสจากเวทีวิกตอเรียมาช่วยเพิ่มกระแสไปอีก และนี่เป็นคอมเมนต์บางคอมเมนต์ที่มีความคิดเห็นเกี่ยวกับเพลงใหม่ของลิซ่า บางคนชอบ และก็มีบางคนที่ไม่ชอบ คนที่เป็นแฟนเคป๊อปอาจจะไม่ชอบเพลงใหม่ของลิซ่า แต่สำหรับแฟนๆที่เป็นนอนเคป๊อปเขาชอบเพลงใหม่ของลิซ่า มันแล้วแต่คน มีคนชอบ แล้วก็มีคนที่ไม่ชอบ แต่สำหรับเรา ไม่ว่าผลงานจะออกมาแบบไหนก็จะคอยเป็นกำลังใจและสนับสนุนเสมอ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ